ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงที่ สอง กับ Buddy วี เจ Girls Chat ค่ะ เช่นเคยนะคะส่งข้อความเข้ามาคุยกับเราค่ะ
ค่ะ
เอส เอ็ม เอส สี่แปดสองเจ็ดสองสามห้า ครั้งละ สาม บาทกับเครือข่าย True Move เท่านั้นนะคะ พิมพ์ C ด้วยอย่าลืม
ค่ะ หน่วงมากค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ เอ่อ แขกรับเชิญของเราได้กล้ามเนื้อหน้าท้องเกร็งจนเป็นตะคริวไปเรียบร้อยนะคะ
ว้าว
แล้วเปิดตัวด้วยระบบไฮดรอลิก
น้อง Jack เมทัสของเรา
ยังอยู่กับเราอีกหนึ่งสัปดาห์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดีค่ะ
ะ อยู่ให้เจ๊เจ๊กระชุ่มกระชวยกันเนอะดีจัง
ใส่ลายสก๊อตก็หล่อนะเราอะ
เออ ไม่ปรึกษากันเลยนี่เห็นไหมเขานัดกันใส่ลายจุด
ก็
เออ
จริงๆก็อยากจะใส่ลายจุดแต่ว่าไม่ไม่ได้เตรียมมาต้องรบกวนพี่ๆแถวนี้ทำลายจุดให้หน่อยเดี๋ยว
ว้าว
จะถอดเสื้อจะทำลายจุด
เอาไว้เลย
เดี๋ยวจะเป็นรายการติดเลทนะ
เดี๋ยวถอดเสื้อก็เป็นจุดเดี๋ยวสองจุด
ใช้ใช้เครื่องสำอาง
อ่
เออ
เอ้ยพอพอพออ่ะประเด็นวันนี้นะคะ
า
ไปกันใหญ่แล้ว ตื่นเต้นเลย
เราบอกไปตั้งแต่ต้นรายการแล้วว่าเราจะพูดกันถึงเรื่องที่
ค่ะ
ผู้ชายต้องการจะบอก
ครับ
แต่แบบ
ไม่มีโอกาสบอก
ติด บอกไม่ได้
อืม
อยากบอกคนรักตัวเองมากเลย แต่ไม่ได้บอกสักที
อืม วันนี้พี่เปิดโอกาสให้ Jack เนี่ย เคลียร์ทุกปัญหา เรียกว่า เดี๋ยวพี่โทรบอกน้องอีกคนนึงก่อนให้ดูด้วย สิบเจ็ด วันที่ สิบเจ็ด เปิดดูนะ ตอนนี้นี้ช่องนี้
น้อง คนไหน
น้องคนนั้นแหละ
ไม่มี
เฮ้ย
โอ้ โหเผยไตอะไรกัน
อืมมีไหมคะมีไหมอะไรที่เคยอยากจะบอกแล้วไม่ได้บอกสักที
อ่า
พูดเลย พูดเลย
กับคุณผู้หญิง
เอาเลย
สำหรับผู้หญิงอะครับก็จริงๆ ไม่คือผมไม่
คิดนานอย่างนี้ต้องมีแน่นอน
ไม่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 ผมผมเป็นคนที่แบบว่าค่อนข้างที่จะ ไม่รู้ว่าเข้าใจอะไรง่ายมั้งครับก็เลยไม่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 มีอะไรบอกอะไรเงี้ย
สบายๆยังไงก็ได้ แต่ว่าได้ข่าวว่าไปแอบสำรวจโพลมา
ครับ
จากในออฟฟิศทูแฟนเทเชียนี่แหละค่ะ
อ้
ครับผม
จากหนุ่มๆทุกคนเขามีความในอยากจะบอกคุณผู้หญิง
าว
วันนี้น้องแจ็คเป็นตัวแทนให้
ครับ ครับผมก็สำหรับหัวข้อแรกนะครับผมก็ว่าผู้ชายเนี่ยไม่ได้ติดเพื่อนมากไปกว่าผู้หญิงก็คือผู้หญิงก็ติดเพื่อนผู้ชายก็ติดเพื่อนนะครับแต่ว่าผู้เอ่อืผู้ชายบางคนเนี่ยมักจะโดนแฟนว่าว่าแบบ
ค่ะ อ่า อ ม
เฮ้ยเนี่ยไปกับเพื่อนมากกว่า
ไม่ให้เวลากับเราไปแต่กับเพื่อนอ่า
อ่าแบบอยู่กับเพื่อนมากกว่าอะไรอย่างนี้ครับก็จริงๆก็ คือเรื่องของเรื่องมันก็ต้องมีเวลาส่วนตัวกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับคือไม่ใช่ว่า
อืม
เอ่อเราจะมาใช้เวลาอยู่ด้วยกันตลอดเวลาอะไรเงี้ยบางทีเราก็ต้องแบบอ่ะไปหาเพื่อนบ้างหรือว่าไปทำอะไรที่แบบตัวเองอยากจะทำบ้างอะครั
ก็จริง เข้าใจ
ยังไงเ
บ
ได้
ข้าใจได้ตรงไหนเจลิง
คือจริง
เข้าใจได้สิ คือผู้หญิงเองอย่างเงี้ยเราก็อยากมีเหมือนกับสังคมเดิมๆของเราที่เราอยาก
ไม่ไม่
ๆอ่า
จะเจอทักทายคุยด้วยอะไรอย่าง
คือเรียกง่ายๆ
อ๋
เงี้ย
เคยเรียนคณิตคณิตศาสตร์นะครับที่มันเป็น
อ
อ๋อ
วงกลมสองวงเงี้ยครับแล้วมัน
intersect กัน
อ่ามัน intersect กันตรงกลางอย่าง
เนี่ยเหรอ
อ๋อ
เงี้ยครับ
Jack สามารถอธิบายได้เห็นภาพมาก
intersect กันนะฮะ
แต่ว่าต้องมีความรู้ประมาณหนึ่ง
ครับ
คือพอ intersect กันปุ๊บมันจะมีช่วงของเรา
อ่าตรงกลางใช่ครับ
ใช่แต่พอดีของน้องมิ้นมัน intersect เข้าไปครอบซะเกือบมิด
ถ้าจะถ้าจะมิด
ราหูอมเต็มใบ อะไรอย่างนี้
ครับ
ไม่พี่ตาลมันต้องแบบชัดเจนนะอีตัวช่วง intersect มันก็ intersect ใช่ป่ะไอช่วงที่เหลือเนี่ย
อ่า
อืม
ถ้าเกิดเป็นกิจกรรมประเภทแบบอ๋อพอดีว่าวันนี้ไป
อ่าอาบน้ำ
อาบอบนวด
โอ้ย
เนี่ยใช่ก่อน
ไม่ <laughs> โอ้ย
ไม่ใช่ก่อน
หรือ
ก็ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
นวดโดยนางแบบ
เออยังไง
ไม่ไม่ดีไม่ดีอาจจะเป็นแบบอาเตะบอลกับเพื่อนหรือ
อ่า
อ่า
อย่างงี้
อะไรอย่างนี้
อย่างนี้โอเคเข้าใจได้
อ่าก็เข้าใจได้
ป้าแต่บอลเขาต้องชอบพาผู้หญิงไปนั่งเชียร์หรือเปล่า
ก็จริงๆคือถ้าผู้หญิงไปตามมันก็ได้ครับแต่ว่าบางทีเราก็แอบจะเอ่อเป็นห่วงเขาหรือเปล่าเขากลัวเขาเบื่ออะไรเงี้ย
ก็ไม่แน่นะ อืม
อ๋อ
ก็นั่งเฉยๆดูบอลหรือว่าชอบดูบอลหรือเปล่า
ยุงกัดแล้วก็โดน หนุ่มๆสนามอื่นมองส่องอะไรเราก็ไม่ชอบใช่ไหม
เออก็พูดง่ายๆคือติดเพื่อนเนี่ยมันไม่ใช่แค่ผู้ชายผู้หญิงเขาก็ติดกันอะไรอย่าง
เออ
จริงผู้หญิงก็อาจจะมีแบบไปทำอย่างอื่นไปช้อปปิ้งอะไรเงี้ยไปไป
งี้
อืม
เลือกรองเท้าเลือกกระโปรงซึ่ง
อืม
กินขนมเค้ก
เราก็ไปด้วยมันก็ไม่หนุกไง
อ่
อ่า
อื ม
าก็คืออยากจะบอกสาวๆนะว่าเฮ้ยมันเหมือนกันนะเราก็
อะไรอย่างนี้
ครับ
ติดเหมือนกันอะไรอย่าง
อ่
ครับ
งี้ใช่ไหม
ามีบางอย่างที่อยากให้ทำด้วยกันบางอย่างอยากทำกับเพื่อนบางอย่างก็ให้เธอไปทำเองเถอะ
เออ
จริงจริงบางอย่างมันก็แมนเกินไปที่จะแบบพาแฟนไปทำด้วยอย่าง
อะไรอย่างนี้
อ๋อ
เงี้ยครับอืม
อืม
อ่ะ
เออ
เรื่องแรกผ่านไปแล้ว
ครับ
ค่ะ
สบายใจขึ้นไหมคะ
<laughs> โอเคครับ
อ่าข้อสองอ่ะ
ข้อที่สองค่ะที่หนุ่มๆเขาฝากมาบอกกัน
ครับผมก็เอ่อไม่รู้นะครับแต่อันนี้อันนี้เป็นความที่ไปสำรวจมานะครับเขาบอกว่าเอ่อผู้ชายบางคนอยากจะแชร์แบบบางอย่างผู้หญิงแชร์เรื่องอ่าเงินอะไรเงี้ยการ
อ่า
อืม
จ่ายเงินอย่างเช่นการอ่าเลี้ยงอาหารหรืออะไร
อืม
อื
เงี้ยครับแต่สำหรับ
ม
ส่วนตัว Jack เองเงี้ย Jack ไม่ไม่ไม่แชร์นะครับ Jack รู้สึกว่าการที่อ่า
ต้องให้ผู้หญิงเลี้ยง
ไม่ไม่ไม่ผมเลี้ยงผมเลี้ยงสิ
ดีกว่า อ๋อ
เพราะผมว่าผมอ่า
แรงก็ตรงนี้
<laughs> ผู้หญิงเลี้ยงไม่ดีนะคือไม่ว่าแบบอ่าอาหารนั้นมันจะแพงหรือมันจะอะไรแค่ไหนเงี้ยผู้ชายควรจะเป็นฝ่ายให้เกียรติผู้หญิงโดยการเลี้ยงอะไรเงี้ย
อืม โอ้
อืม
ครับ
ยตายแล้วว่า
มันควรจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
มันก็แล้วแต่คนแต่มันก็จะมีบางคนที่เขา
อ่ามันแล้วแต่คนบางคนก็อาจจะแบบ
เออ
แบบอยากให้แบบแชร์คนละครึ่งไหมอะไรอย่างนี้เขาอาจจะแบบยังมีภาระอย่างอื่นที่เขายังไม่
อ่า อ่าอ่าอาจ
อืม
พร้อมอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
จะแบบไม่พร้อมอะไรอย่างนี้
อ๋อคืออาจจะแบบหมายหมายถึงว่าไม่แชร์ทุกมื้อไม่ใช่แบบว่าทุก
อืมอืม
ทุกที่ล่ำไปเลี้ยงหมดมันก็คงไม่ไหวใช่
อืม
อืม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 แต่ว่าสำหรับผมถ้าใครเป็นแฟนผมก็ผมเลี้ยงครับ
ไหม ทำไมเราต้องมองพี่อย่างนั้นเดี๋ยวคนอื่นเขาจะมีมีผู้หญิงหึงพี่เข้าใจปะพี่ทำงานที่เดียว
เนาะ
<laughs>
เขาเดี๋ยวเขาตบเอาเข้าใจปะไม่ได้ Jack ไม่มี่ขอบเขต
ไม่ใช
ตลอดตลอดมาข้อต่อไปดีกว่าค่ะ
ข้อต่อไปค่ะ
ครับก็อ่าอันนี้เป็นอันนี้อันนี้เกิดขึ้นกับผมเหมือนกันอ่าผู้ชายบางทีแบบต้องแบบเป็นเหมือนสารถีอะไรเงี้ยขับ
อืม อ
อืม
รถส่งผู้หญิงรับื
ม
อืม
ส่งตลอดจริงๆเนี่ยเราเราชอบนะเราชอบรับส่งผู้หญิงเราชอบแบบเอ่อทำให้เขารู้สึกว่าเออเขามีที่พักพิงที่ดูแลอะไร
ดูแล
อืม
เงี้ยครับแต่ว่าเอ่อบางทีก็เราทำงานมาเหนื่อยๆอะไรเงี้ยแบบสมมติวันอาทิตย์เราเหนื่อยนอนอยู่เงี้ยอยากให้เขามาแบบเอ่อรับเราไปบ้าง
อืม เข้าใจ
อ๋อ
แล้วแล้วพูดถึงรถกรุงเทพอ่ะมันติดอ่ะ
อะไรเงี้ยมันมีแบบ อืมอืมอืม
เออบางทีมันก็เบื่อขับรถ
รถมันเยอะแล้วมันเสียสุขภาพจิตเวลาขับมากอ่ะ
เออคือ
อืม
เออ
พูดง่ายๆก็คือบางครั้งบางคราวก็ไม่รู้จะพูดออกไปยังไงที่แบบอยู่ก็เธอเธอมารับ
ครับ
วันนี้
เราบ้างได้ไหมมันก็แบบแบบอย่าง
วันนี้เธอช่วย
อ่ามันดูแบบ
นี้ใช่ไหม
เราขับได้ไหมอะไรอย่างนี้
เออถ้าเขาเสนอมาบ้างก็จะดีใช่ไหมคะ
อ่า ดีครับดี
โอเค
ฟังไว้นะจ๊ะฟังไว้นะสาวฟังไว้นะเพื่อนฟังมา
จ้า จ้า เฮ้ยลูกตาลขับรถเก่งมากค่ะ <laughs> เรียกใช้บริการได้ผู้หนุ่มๆคนไหนเดือดร้อน
เออเอาสิเอามีอีกไหมมีอีกไหมอีกไหม
ครับก็จริงๆก็เอ่ออย่างที่บอกไปครับบางไอเรื่องรถเนี่ยมันทำให้เรารู้สึกแบบอบอุ่นด้วยนะเรารู้สึกว่าผู้หญิง
อ๋อ
อืม
บางทีแบบ
เขาดูแลเราบ้างอย่างนั้นสลับกัน
เออเราต้องการความอบอุ่นจากผู้หญิงบ้างอะไรอย่าง
อ
อ๋
เงี้ยครับมันมันเป็นการ
ืม
อย
แบบ บอกไม่ถูกอ่ะคือเพราะว่า
พี่ให้ความอบอุ่นได้นะแต่อาจจะเป็นทางอื่น
นั่นไง
เอาเงินฟาด
อ๋อ <laughs> ครับ
อืม เพราะว่าหนาวเนื้อห่มเนื้อถึงหายหนาว
อ่าครับผม
ตายแล้ว
พูดอะไรเนี่ยคือบางครั้งก็โอเคอันนี้อันนี้ข้อนี้เกตว่าหนุ่มๆ
ค่ะ
ครับ
เนี่ยเขาก็อยากจะให้สาวๆดูแลบ้างนั่นแหละถูก่ไหมเอออ่ะข้อต่อไปเลยดีกว่า
ใช อืม
อันนี้สำรวจมาครับบอกว่าเขาบอกว่าไม่ต้องแต่งตัวแบบเต็มหรือว่าแต่งหน้าเต็มแบบแค่ธรรมดาเป็นธรรมชาติธรรมชาติอะไรเงี้ยแต่ว่า
ค่ะ
อืม
สำหรับผมนี่ผมไม่ค่อยซีเรียสครับคือผมรู้ว่าการแต่งตัวหรือการแต่งหน้าเนี่ยมันก็เป็นความสุขของผู้หญิงอย่างหนึ่งก็เขาอยาก
อืม
น้องเข้าอกเข้าใจ
ทำอะไรก็ให้เขาไปครับ
อ่ะ
ยาก
เข้าอกเข้าใจอ่ะดีจังเลยอ่ะ
เออเข้าใจผู้หญิงทุกอย่างยังไงล่ะเนี่ย
อืม
เอ
<laughs> แต่ก็
ก็จริง
อ
เข้าใจนะว่าบางทีมันแบบมันเยอะไปอย่างเงี้ยเวลาเดินด้วยก็เขินเถอะ
เออ
กระทั่งเป็นเพื่อนกันเพื่อนเพื่อนผู้หญิงด้วยกันอย่างเงี้ยสมมติว่าคนนึงมาโอ้โหจัดหน้าเต็มแต่งขนตาเพียบแล้วติดกากเพชรมาด้วยอย่างเงี้ยเดินด้วยเราก็แอบอายนิดนึง
ๆอันอันนั้นมันก็จะติดมันมันก็ไม่ไม่ไหวอะมันติดกับเพชรมา
เราก็แอบอายหรือกระทั่งช่วงที่เราเป็นเจ็ดสาวสะบัดโชว์แล้วเราต้องแต่งตัวเต็มเต็มกันอ่ะเราจะรู้สึกแบบว่าอยากเดินพร้อมเพื่อนเราจะไม่อยากเดินคนเดียว
อ๋อ เอออยากไม่อยากเดินคนเดียว
อ๋อ
เราจะรู้สึกแบบอับอายตัวเองนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็
เออ
อืม
เข้าใจได้ว่า
แต่ว่าจากน้อง Jack เองน้อง Jack ถือว่าโอเ
ก็
ถ้า
ค
เป็น
ผู้หญิงเขา happy
อ่าเป็นความสุขของเขาอะไรเงี้ยบางทีก็เอ่อมันเหมือนกับว่าบางทีเราก็อยากทำอะไรที่เราอยากทำบ้างอะไรเงี้ยแล้วเขาก็อยากทำอะไรที่เขาอยากทำก็ปล่อยเขาเป็นตัวของตัวเองอะดีแล้วรักที่เขาเป็นตัวเขาอะครับ
อ่า อืม โอ้โห
สองเทปคือเป็นสองเทปที่แบบ
สวดยอดไปเลยอ่ะ
มาคุยกับน้อง Jack เรารู้สึกอิจฉาเพื่อนขึ้นมาทันทีอะ
อะไร
อะไรอ่ะ
อะไร
อย่าอย่าอย่าหักห้ามใจนะ
เข้าใจปะ เออ
มันไม่ดีเป็นเพื่อนกันอย่า
ไม่เป็นไรเราร่วมงานกันได้เราร่วมงานกันได้อย่างนี้เรา happy นะเพราะฉะนั้นวันนี้ยังไงก็ต้องให้น้อง
โอเค โอเค โอเค
Jack ฝากผลงานก่อน
ค่ะ
ครับผม
ก่อนจะลากันไปเพราะหมดแล้ว
ครับ ครับผมก็ฝากละครนะครับเรื่องรักประกาศสิทธิ์นะครับทางช่องสามครับยังไงเดี๋ยวติดตามดูครับ
ค่ะ อ่า
ติดตามชมได้ค่ะหล่อๆๆขาวๆ
<laughs> รีบพูดไปหรือเปล่านี่ดีกว่า
เอาล่ะ แต่ก่อนจะลากันไปมีข้อความดีๆเช่นเคยจากข้ออปอค่ะปัจจุบันนะคะมีคนไทยกว่า
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
ห้าแสน คนติดเชื้อ เอช ไอ วี โดยที่ไม่รู้ตัวคิดกันไว้ เอช ไอ วี ป้องกันได้ใช้ถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ด้วยความปรารถนาดีจากคอปอค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ข้อมูลดีๆนะคะ ข้อคิดดีๆทั้งหลายทั้งปวงสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ป้องกันได้
อืม
ดอท คอม นะคะเพื่อให้คุณเนี่ยอยู่ห่างไกลจากโรคเอดส์ค่ะ
อืม แต่ตอนนี้นะคะไปพักชม เอ็ม วี กันก่อนและก็ต้องลากันไปกับน้อง Jack ด้วยนะคะหวังว่าคราวหน้าเราจะมีโอกาสได้เจอกัน
โอ้
สวัสดี
อีก
มาบ่อยๆ
ครับ
สวัสดีค่ะ
นะลูกนะชื่นอกชื่น
ครับ
แล้วเจอกันค่ะเบรกสุดท้ายกับ
ใจ
Buddy วี เจ Girls Chat ค่ะ